Birthday to you. Happy.
เบลล่าราณี ดินเนอร์ฉลองวันเกิด มีเซอร์ไพรส์เค้กหวานมาก แต่คนโฟกัสสายตาวิลชวิณทำคนดูเขินใจละลาย เพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดของนางเอกคนสวย เบลล่าราณี ไปเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมา แฟนๆต่างรอโมเมนต์ความหวานกับแฟนหนุ่มวิลชวิณเจียรวนนท์ซึ่งช่วงหลังๆหลายคนต่างคิดถึงภาพคู่ของทั้งสอง
แฟน
ล่าสุดวันที่ 27 ธันวาคม 2568 เบลล่าได้แชร์คลิปวิดีโอบนสตอรี่ไอจีเผยให้เห็นช่วงเวลาสุดพิเศษ ขณะไปดินเนอร์ฉลองวันเกิดที่ร้านอาหารกับกลุ่มเพื่อน โดยมีหวานใจหนุ่มวิลชวิณนั่งอยู่เคียงข้าง จังหวะนั้นได้มีการเตรียมเค้กจุดเทียนมาเซอร์ไพรส์เบลล่า แต่ที่ทำให้คนดูหลุดโฟกัสไปตามๆกันก็คือ สายตาของหนุ่มวิลชวิณ ที่มองจ้องอยู่แต่ที่ใบหน้าของแฟนสาวคนสวยของเขา ชวนให้เขินใจละลายแบบสุดๆ แบบนี้ใช่ไหมที่เรียกกันว่าสายตาของคนคลั่งรักทำเอาเค้กตรงหน้าที่ดูหวานร้อยกลายเป็นหวานน้อยไปเลย แฟนๆเห็นแบบนี้แล้วก็ยิ้มใจฟูไปตามๆกัน